วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะมาดูมันสำปะหลังบ้างขออนุญาตครับรบกวนแนะนําชื่อกับผู้ชมได้ครับค่ะสวัสดีค่ะชื่ออารมณ์สุวรรณรีนะคะอยู่ตาบลภูน้าหยดค่ะอเาเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะก็มันสำปะหลังด้านหลังนี้จะปีที่สองปีที่สองค่ะมันอันนี้สี่เดือนค่ะสี่เดือนค่ะสี่เดือนนี่สูงขนาดนี้เลยนะเนี่ยค่ะ สูงมากเลยสูงเท่ากับมันข้างๆอ่ะกี่เดือนข้างๆเขากี่เดือนเนี่ยข้างๆนั้นแปดเดือนค่ะแปดเดือนค่ะแปดเดือนเราสี่เดือนนี่ของเราสี่เดือนค่ะแล้วแล้วแล้วรู้จักโฟทีจากไหนอะครับคือพี่ชายมาแนะนําให้ค่ะแล้วครั้งแรกที่เห็นเป็นไงครับตกใจค่ะคือแค่นี้หกพันอะไรวันเนี้ยค่ะแค่นี้หกพันคือเปิดมาข้างในเจอซองเล็กๆอีกค่ะสิบซองสิบซองค่ะตกสิบซองก็ตกซองละหกร้อยหกร้อย ตอนนั้นในชั่วโมงนั้นเนี่ยตกซองเรหกร้อยเนี่ยความรู้สึกจากใจเลยแพงแพงแพงหกร้อยแพงจะเห็นผลไหมใช่ก็เลยลองกับมันแปลงนี้มาค่ะมันนี้พันอะไรฮะพันแขกขาวค่ะโรคแล้วแมลงเยอะไหมแต่ของคนอื่นเขาเป็นนะคะโรคแต่ของเราไม่เป็นเพราะว่าเราใช้ตัวนี้อ๋อตั้งแต่ใช้ตัวนี้มาโรคก็ไม่เจอแมลงก็ไม่เจอค่ะแล้วเห็นบอกว่าก่อนที่จะใช้โฟทีมันเนี่ยเคยได้ผลผลิต ต่อไร่เท่าไหร่นะครับแปดตันค่ะพอใช้เราเราได้สิบห้าตันรอบที่คราวที่แล้วนี่นะค่ะที่ขุดปีดที่ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะแปดตันกับสิบห้าตันนี่เกือบร้อยเปอร์เซ็นเลยนะค่ะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะเท่ากับว่ารายได้เพิ่มขึ้นอีกเกือบเท่าตัวเลยนะค่ะในพื้นที่เท่าเดิมพื้นที่เท่าเดิมปริมาณเพิ่มขึ้นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะรายได้ชั่วโมงนั้นตื่นเต้นไหมว่าโ,โหขุดมันมาแล้วแบบผลผลิตมันเยอะขนาดเนี้ก็ตื่นเต้นมากค่ะ ชาวบ้านเขามาดูไหมครับมาดูแปง้งข้างๆเขาก็มาดูครับว่าทาไมหัวมันขาวจังคือมันหัวขาวคือเปอร์เซ็นต์แปง้งมันก็นด,ดีขึ้นตอนนั้นขุดไปนี่ได้เปอร์เซ็นต์แป้งสักเท่าไหร่ยี่แปดประมาณยี่แปดค่ะเขาขุดตอนนั้นขุดมันได้มันเจ็ดเดือนเองค่ะที่ขุดเอาเจ็ดเดือนทําไมรีบขุดนะฮะก็ เศรษฐกิจค่ะร้อนค่ะร้อนค่ะร้อนเงินหรือร้อนอากาศฮะปกติมันเราก็จะปลูกกันประมาณสิเดือนสิบสองเดือนขุดอะไรเงี้ยนะครับแต่ตอนนั้นที่ใช้โฟทีคือทรงมันได้หัวมันได้แล้วก็ขุดเลยพอเขามามีมาติดต่อกันหลายเจ้าแล้วก็ขุดเลยแต่ถ้าเก็บทิ้งไว้อีกสักเดือน2เดือนในเปอร์เซ็นต์จะขึ้นไหมขึ้นค่ะน้ําหนักจะขึ้นไหมเพราะว่าก็น่าจะได้เพราะเราฉีดโฟทียเรื่อยค่ะ เว้ยขนาดเจดเดือนยังได้สิบห้าตันแล้วถ้าทิ้งไว้ครบสิบเดือนนี้มันจะไม่สิบเจ็ดสิบแปดตันเหรอก็น่าจะได้แต่ชั่วโมงนอะเนอะเอาตังค์รก่อนเนอะชั่วโมงเร่งรีบมันผมว่าในวงการมันเนี่ยถ้าหลายๆคนได้มาเห็นวิธีการแบบที่เกษตรกรที่นี่ใช้นะครับคือรถปุ๋ยเคมีค่ะแล้วใช้โฟทีแค่ฉีดทุกสิบวันเท่านั้นเองสวันแล้วฉีดรวนทั้งหมดกี่ครั้งนะฮะหกครั้งหกครั้งเอง เขาก็ฉีดประมาณสองเดือนก็ฉีดบางทีฉีดแปลงแปลงแปลงข้างล่างนู้ฉีดจนรถเข้าไม่ได้อ่ะสองเดือนรถเข้าไม่ได้แล้วสองเดือนนี่สูงไปขนาดไหนครับก็สูงเลยท่มเลยท่ผมหัวเลยอท่มท่มอกรถก็ไม่ได้ฉีดรถมันเล็กนะทับใจอะไรบ้างครับคือมันลดค่าใช้จ่ายลดค่าใช้จ่ายค่ะแล้วก็ลดอะไรอีกแล้วก็คือคนใช้ คนใช้ปลอดภยัยคนใช้ปลอดภยัยค<ะ>่ะปุ๋ยเคมีลดไหมปุ๋ยเคมีก็ลดปุ๋ยเคมีก็ลดยาฆ่า,มาแมลงก็ลด <ถ S 1> ลด<ถ>ค่ะยาฆ่าเชื้อราก็ลด<ถ>ผล<ถ>ผลิตลดไหมไม่ลดค่ะเพิ่มค่ะเพิ่มกี่เท่าครับเพิ่มเป็นสองเท่าสองเท่านะฮะจากปกติที่คุณเคยปลูกมันสำปะหลังได้ไร่แล้วเท่าไหร่ก็แล้วแต,แต่คุณอาจจะภูมิใจแล้วพอใจในปริมาณนั้นแต่ทําเมื่อไรคุณฉีดด้วยโฟทีเนี่ยโอกาสที่จะได้ผลผลิตมันสำปะหลังสองเท่าเนี่ย เป็นไปได้จริงครับเป็นไปได้ร้อเปเซ็นแน่นอนมีอะไรจะบอกท่านผู้ชมทางบ้านบ้างครับลองใช้ดูนะคะเปิดใจสักนิดนึ่งค่ะและคุณจะรู้ว่ามันดีจริงๆค่ะครับวันนี้เราลากันไปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ